สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสาม นะครับ เก้าเดือนครับ เก้าเดือนหลังจากเสียบตัดต้น ผมเว้นกิ่งไว้ วันนี้ ผมจะมา ตัดกิ่งแล้วนะครับ ครับ ตัดกิ่งที่เราเว้นไว้ออกนะครับ เก้าเดือนครับ ครับ ผมเว้นกิ่งไว้เก้าเดือนนะครับ ผมก็มาตัดวันนี้ เพื่อนๆจะตัด ช่วงสองเดือนสามเดือนก็ได้นะครับ แต่ผมเว้นไว้ เพราะผมดูแล้ว มันจะโตดีกว่าไม่เว้นกิ่งไว้นะครับ แต่ต้องตัดแล้วครับ เพราะถ้าเราเว้นไว้ กิ่งนี้ มันจะใหญ่นะครับกิ่งล่างและกิ่งนี้ก็จะจะเล็กนะครับกิ่งทุเรียน กิ่งทุเรียนพันธุ์นะครับมันก็จะเล็กถ้าเราเว้นกิ่งล่างไว้นานเกิน นะครับที่ผมดูแล้ว แต่การเจริญเติบโต จะไปดีกว่าไม่เว้นกิ่งไว้นะครับ ตัดอย่าให้ถึงต้นนะครับตัดอย่าให้ถึงต้น ครับ ต้นนี้ ผมไม่ได้เว้นกิ่งไว้นะครับ ต้นนู้นผมไม่ได้เว้นกิ่งไว้ เป็นปีแล้วครับต้นนี้ แต่ พอไม่เว้นกิ่งมันจะโตช้า ต้นที่ผมเสียบ เก้าเดือน จะ โตทันแล้วนะครับครับ โตทันแล้ว ผมเว้นกิ่งไว้ ครับเป็นอีกต้น ต้นนี้ต้นที่ผมทำคลิปเสียบข้างคลิปเล็กๆนะครับ นะครับ ไม่ได้เว้นกิ่งไว้นะครับ แต่การเจริญเติบโต มันจะ ช้ากว่า ต้นที่ผมเว้นกิ่งไว้ นะครับ มาสังเกตสองต้นนะครับ นะครับ ต้นนี้ ผมเสียบแบบไม่มีกิ่งนะครับ ไม่ได้เว้นกิ่ง เห็นไหมครับ โตช้ามาก โตช้ามาก นะครับ สูงแค่แค่ หน้าอกผมเอง แต่ต้นนี้ครับ ต้นนี้เว้นกิ่งไว้ ครับ เว้นกิ่งไว้ สูง ท่วมหัวผมเลยครับ เสียบหลังนะครับต้นนี้เสียบหลัง ต้นโน้นเสียบก่อน แต่ไม่มีกิ่ง เห็นไหมครับการเจริญเติบโต แตกต่างกันเยอะใช่ไหมครับ ต้นนี้เว้นกิ่ง ตัดเช่นกันครับ เพื่อนๆจะ สามเดือนสี่เดือนจะตัดก็ตัดได้นะครับมันไม่มีผลเสียอะไรกับทุเรียนถ้าจะตัด แต่ผมผมเว้นไว้ ดูว่ามันจะ มีผลต่อการเจริญเติบโตหรือไม่มีครับ ผมรู้สึกแล้วว่าจะจะโตเร็วกว่าไม่มีกิ่งเยอะนะครับ ตัดแล้ว ที่ผมตัดเพราะ ผมต้องการให้กิ่ง กิ่งกระล่างใหญ่เลยนะครับ ถ้าเราเว้นไว้นานเกินกิ่งกิ่งทุเรียน ที่เราเสียบข้างไว้ จะจะไม่โตนะครับ เพราะมันจะไปโตตรงที่กิ่งของทุเรียนบ้าน ครับ ตรงนี้ปีกว่าๆจะเป็นลำต้นเดียวกันแล้วนะครับ เสียบข้าง ปีกว่าๆนะครับต้นนี้ เป็นลำต้นเดียวกันแล้ว ตัดอย่าให้ชิดต้นนะครับ สิบเดือนหลังจากเสียบค้างนะครับ เก้าเดือนหลังจากตัดต้น ที่ผมวิ่งกิ่งเอาไว้ นี่มาตัดทิ้งนะครับ เพราะรู้สึกว่า รู้สึกว่ากิ่ง ที่เราเว้นไว้มันจะโตนะครับพอมันโตแล้วทำให้กิ่งกิ่งทุเรียนพันธุ์กิ่งล่างมันจะเล็กเล็กกว่านะครับ ดังนั้นเราต้องตัดนะครับเพราะว่าเราต้องการให้กิ่งทุเรียน พันธุ์กิ่งล่าง ใหญ่ครับ ถ้าเว้นไว้ กิ่งของทุเรียนบ้านมันก็จะใหญ่ ใหญ่เกินนะครับทำให้กิ่งของทุเรียนพันธุ์มันเล็ก ตัดอย่าให้ชิดต้นนะครับ เก้าเดือนนะครับ หลังจากตัดต้นเก้าเดือนที่ผมเว้นกิ่งเอาไว้ สิบเดือนหลังจากเสียบข้าง เพื่อนๆจะตัดช่วง ได้สัก สี่ห้าเดือนก็ได้นะครับ ได้ประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้วก็ตัดทิ้ง เพราะมันจะช่วยกันปรุงอาหารนะครับ ทำให้ตาที่เราเสียบ โตเร็วกว่าไม่เว้นกิ่งนะครับ ไม่เว้นก็ได้นะครับ ไม่เว้นก็ได้ แต่มันจะโตช้ากว่านะครับ ไม่เว้นก็ได้นะครับ นะครับ เว้นกิ่ง ทำให้โตเร็วเดินเร็วนะครับ พอเราตัดแล้ว ทีนี้กิ่งข้างล่างนี้ก็จะใหญ่ จะใหญ่นะครับ พอเราตัดกิ่งของทุเรียนบ้านที่เว้นไว้แล้วทิ้ง กิ่งของทุเรียนพันธุ์ กิ่งข้างล่างก็จะ ใหญ่ขึ้นนะครับ เสียบข้างซ้อมไว้ นี่ครับ เสียบแบบไม่เว้นกิ่งนะครับ แต่เสียบหลังนะครับ มันจะโตเล็ก กว่าแต่เสียบหลัง เสียบไม่เว้นแบบไม่เว้นกิ่งนะครับ ครับ เสียบแบบเว้นกิ่งนะครับ ครับ เพิ่งเสียบซ่อมไว้นะครับ แต่ว่าพุ่งเร็วมาก พุ่งเร็วมากเพราะผมเว้นกิ่งไว้ ก็ตัดนะครับต้นอย่างนี้ก็ตัด นี่ครับ เสียบแบบไม่มีกิ่งเว้นไว้นะครับ นี่ครับ โตช้ามากนะครับ เสียบพร้อมกันนะครับ โตช้ามาก ทรงพุ่มก็เล็กนะครับ เพียงแต่พุ่งสูงอย่างเดียว ไม่มีทรงพุ่ม เสียบซ่อมไว้นะครับผมเสียบซ่อมเอาไว้ ทุเรียน ทุเรียนซ่อม ตรงนี้เป็นทุเรียนเสียบยอดผมซื้อมาซ่อม แล้วก็เสริมราก นี่ผมตัดทิ้งไว้หลายวันแล้ว นี่ก็เพิ่งเสียบซ่อมไปนะครับ เพิ่งเสียบซ่อมเช่นกัน ค่อยมาตัด สักพักก่อน นี่ครับ กิ่งล่างก็จะเล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ต้นเสียบยอดผมซื้อมาซ่อมแล้วก็เสริมรากไว้สามรากนะครับ เสริมรากไว้สามราก นี่ครับ ใหญ่มากครับกิ่งข้างล่างใหญ่มากกิ่งทุเรียนบ้านที่เว้นไว้ ทีนี้พอตัดแล้ว จะทำให้กิ่งนี้ คงจะใหญ่ขึ้นนะครับ จะใหญ่ขึ้น นี่ครับใหญ่เชียว ซ้ำ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมทุกคลิป วันนี้ผมทำคลิป ตัด กิ่งข้างล่างกิ่งทุเรียนบ้านที่เว้นไว้นะครับ ผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชม แล้วก็อัปเดตทุเรียน เสียบข้างที่ผมทำคลิปไว้หลายๆคลิปให้เพื่อนๆดู อยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันทุกคลิป เพื่อนๆจะตัดทิ้งตั้งแต่ สี่ห้าเดือนแรกก็ได้นะครับ ผมว่า ให้ได้จากสี่ห้าเดือนก่อนค่อยตัดนะครับ อย่าเพิ่งตัดช่วง สองสามเดือนแรกก็ทำให้ ทุเรียนของเรา โตช้าครับเดินช้าผมสังเกตแล้ว ผมไม่ได้ วิชาการอะไรนะครับแต่ผมดูจาก ต้นของผมระหว่าง เว้นกิ่งกับไม่เว้นกิ่งนะครับ ผมไม่ได้ วิชาการหรือว่า มาสอนเพื่อนๆนะครับผมทำให้เห็นตามที่ผมทำนะครับ ผมสังเกตดูของผม ต้นที่เว้นกับต้นไม่เว้น ความเจริญเติบโตมันต่างกันนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ